สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live เช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับดราม่าว่าด้วย Miss Universe Thailand Miss Universe ระดับโลก เรื่องของผู้อำนวยการ Miss Universe Thailand บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล กับนางงามผู้เข้าประกวดหลายคน จนกระทั่งเกิดภาพที่คุณณวัฒน์เมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อไทย สะอึกสะอื้นร้องไห้ไปเสียใจบอกว่าโดนกดดันทุกเรื่องทุกด้าน สื่อต่างประเทศก็ยังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมเห็น CNA ของสิงคโปร์ เนื่องจากเขามี Miss Universe จากหลายประเทศรวมทั้งสิงคโปร์ที่เป็นพยานอยู่ในเหตุการณ์ผู้พบเห็นด้วยเนี่ยเขาก็รายงานสีสันเนื้อหา เพราะมันเกิดการประท้วงเรื่องของสิทธิผู้หญิง เรื่องของมารยาทเรื่องของจริยธรรมต่างๆ มันก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมา รายงานล่าสุดที่ผมเห็นใน CNA ก็พูดบอกว่าคุณณวัฒน์ออกมาขอโทษ เพราะว่าถูกกดดันให้ต้อง apologize ซึ่งบอสณวัฒน์ก็บอกว่าก็ apologize แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าก็มีแรงที่ทับถมลงมามากมาย ที่ขอโทษนั้นบอกว่าตัวเองไม่ได้พูดนะคำว่า dumb head ที่แปลว่าไอ้โง่ dumb head คือหัวขี้เถ้า คุณณวัฒน์บอกกับสื่อว่าพูดคำว่า damage damage แปลว่าเสียหาย คุณน่ะทำให้ความเกิดความเสียหาย ไม่ใช่พูดคำว่า dumb head แค่คำเดียว ซึ่งคุณณวัฒน์อาจจะพูดเร็วหรือพูดไม่ชัดหรือฟังคนฟังฟังไม่ชัดเราก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเมื่อมีอารมณ์โกรธ ต่างฝ่ายต่างโกรธและมีการใช้อารมณ์ดุเดือดคุณณวัฒน์ก็คิดว่าสาวๆทั้งหลายควรจะฟังต้องเชื่อฟังว่านอนสอนง่าย เหมือนกับผู้ประกวดในประเทศไทย แต่ว่านี่มาจากนานาชาติและส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ประกวดมาถึงระดับนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจากประเทศไหนก็จะเป็นผู้หญิงที่เขาสนใจติดตามเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วมีความเชื่อเรื่องสิทธิสตรี เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องของปัญหาความเท่าเทียมต่างๆ นานาดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เกี่ยวกับเวลาเราปฏิบัติต่อผู้ที่มาจากเวทีระหว่างประเทศ ในข่าวนี้เขาบอกว่าในพิธีต้อนรับ Miss Universe 2025 เมื่อคืนวันพุธ คือวันที่ 5 ที่ผ่านมาผู้อำนวยการ Miss Universe Thailand ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ขอโทษสำหรับข้อถกเถียงล่าสุดที่เกี่ยวกับการประกวดนี้ ข่าวของ CNA สิงคโปร์บอกว่าผู้อำนวยการ Miss Universe Thailand ขอโทษบอกว่าที่พูดเนี่ยเข้าใจผิดเขาไม่ได้พูดว่า Dumb Head เขาพูดคำว่า Damage คำเดียวสร้างความเข้าใจผิดได้มหาศาล แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเพราะว่าคุณณวัฒน์วัย 60 ถูกพบว่ากำลังถูกตำหนิ กำลังตำหนิคือมีวิดีโอไงที่ออกมาตำหนิผู้เข้าประกวด Miss Universe กล่าวตำหนิ Miss Universe เม็กซิโกฟาติมาบอยส์ที่ไม่โพสต์เนื้อหาโปรโมทประเทศไทย และในระหว่างการเผชิญหน้าเนี่ยคุณณวัฒน์ก็ดูเหมือนจะถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นมิสบอสบอกว่าถ้าคุณทำตามคำสั่งจากผู้อำนวยการจากระดับชาติคุณคือ Dumb Head อ๋อนี่คือประโยคนั้นเลยนะ ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะใช้คำนี้ในข่าว โดยที่เขาอ้างอย่างนี้ประโยค บอกว่า during the confrontation ระหว่างการเผชิญหน้านั้นณวัฒน์ดูเหมือนเขาใช้คำว่า seemingly ดูเหมือนจะหมิ่นไม่ให้เกียรติกับนางสาวบอส บอกว่า if you follow the order from your national director you are a dumb head นี่คือเขาอ้างว่าเขาได้ยินอย่างนี้นะ ว่าถ้าคุณทำตามคำสั่งจากผู้อำนวยการประเทศของคุณ คุณคือ dumb head คือคนโง่ dumb คืองี่เง่านะแต่ว่าคุณณวัฒน์มาอธิบายทีหลังเขาไม่ได้ใช้คำนี้ เขาใช้คำว่า damage เพราะว่าเสียหายนะไอ้ตรงนี้เราไม่รู้ละใครต้องไปฟังแกะเทปกันอีกที ค่อยๆฟัง แล้วก็เปิดช้าๆฟังดูก็อาจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นระดับโลกไปแล้วเนี่ยครับ แค่ประโยคเดียว แค่อารมณ์พลุ่งพล่านช่วงเดียวเนี่ยมันก็สร้างให้เกิดดราม่าขึ้นมาได้จริงๆ ในข่าวนี้บอกว่าเหตุการณ์นี้ได้จุดประกายความโกรธแค้นไปหลายๆประเทศ ราอูโรซาประธานองค์กร Miss Universe ประณามการกระทำของณวัฒน์ระบุว่าจะจำกัดการมีส่วนร่วมของณวัฒน์ในงานเกี่ยวข้องกับการแข่งขันในปีนี้ เมื่อวันพุธเนี่ยระหว่างพิธีต้อนรับ Miss Universe 2025 นั้นณวัฒน์ก็ได้ออกมาขอโทษอ้างว่า ตนอยู่ภายใต้ความกดดันมากมายเหลือเกิน นี่บอกว่า กดดันมาก ตอนหนึ่งในข่าวอ้างคำพูดคุณณวัฒน์ว่าผมคิดว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าความกดดันมันเยอะมากผมเป็นมนุษย์ บางครั้งผมควบคุมไม่ได้ อีกประโยคหนึ่งที่ข่าวนี้อ้างก็คือยังไงก็ตามผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครเพราะผมเคารพทุกคนผมต้องบอกว่าผมขอโทษจริงๆ ที่มันเกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นและบอกว่าถ้าใครไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอโทษจริงๆ ก็เป็นอันว่าคุณณวัฒน์ต้องการขอโทษจากจริงใจ จากนั้นเนี่ยคือมันพูดเหตุการณ์นั้นเนี่ยณวัฒน์ก็เผชิญหน้ากับผู้เข้าประกวด Miss Universe 2025 แล้วก็โค้งคำนับให้พวกเธอ ก็ทำท่าว่าจะเป็นการปิดฉาก หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ในงานแถลงข่าวแยกออกไปต่างหากเนี่ยหมายความว่าตอนพิธีนี้กับการแถลงข่าวแยกออกไป คุณณวัฒน์บอกว่าเขาไม่ได้เรียก นางสาว มิส เม็กซิโกว่า Dumb Head ในระหว่างการเผชิญหน้านะที่กลายเป็นไวรัล เขาใช้คำว่า damage damage ผมไม่ได้พูด dumb head แม้แต่เสี้ยววินาที ผมพูด damage ถ้าบอสหมายถึงนางสาวมิส เม็กซิโกเชื่อและฟังผู้อำนวยการระดับชาติมันคือ damage ถ้าฟังคุณณวัฒน์ก็ พอจะเข้าใจได้ว่าหมายถึงว่าถ้าคุณฟังผู้อำนวยการคุณนะมันจะเสียหายนะเพราะว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและประเทศไทยก็มีสปอนเซอร์และเราก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันในการ โปรโมทประเทศไทยไง ซึ่ง ลองฟังดูบางช่วงบางตอนเป็นภาษาไทยที่ บอสณวัฒน์คุยกับสื่อไทยนะครับ ตอนนี้มีอารมณ์ อึดอัด กดดันมากลองฟังดู นี่ของ เรื่องเล่าเช้านี้ มีหลายสื่อครับที่ตัดคลิปเหล่านี้มาเพื่อเห็นว่า บอสณวัฒน์นี่
โดยไม่มีเหตุผล
เจอแรงกดดันหนักจริงๆ
หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่าจำเป็นต้องเขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา
ปล่อยโฮกลางวง เพราะถูกหลอกให้ไลฟ์ขอโทษถึงเวลาไม่ทำตามสัญญา
เมื่อวานเราได้ ประชุมกัน ตอนบ่าย เป็นที่เรียบร้อย กับ CEO นะไม่ได้ประชุมคุณลาอูอยู่แล้วว่าคุณลาอูเขาจะไม่เข้าประชุม แล้ว CEO ก็ได้กลั่นกรอง คำพูด แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างถูกต้อง แล้วก็ส่งคำพูดมาแล้ว CEO ก็รับปากว่าอันนี้จบแล้ว ก็คือ ทางเขาก็จะไม่โพสต์อีกแล้วเราขอให้ทางเราเป็นฝ่ายแชร์ เราก็ยินดีที่จะแชร์ทุกคนเห็นเราแชร์ไหมฮะ ผมตัวส่วนตัวผมก็แชร์นั่นคือคำมั่นสัญญา ที่เรา ตกลงร่วมกัน ในเวลาประเทศไทยตอนที่ทุกคนเกือบไป ออกไปล่องเรืออะไรเงี้ย นะฮะซึ่งทางนั้นโพสต์ทางเราก็แชร์ทำตามข้อตกลงแล้วบอกไม่มีละจบละ ผมก็คิดว่า อ่ะมันก็จบ ตอนเย็นก็คุยกันอีกตอนกลางคืน เขาก็พูดว่ามันดีนะอะไรเงี้ยapologize หน่อยไหม ผมก็บอกว่าได้ครับผมเป็นคนไม่มีอัตราอยู่แล้วถึงแม้มันจะลำบากใจแค่ไหนแต่ผมยินดีที่จะทำเพื่อให้ทุกอย่างมันสงบ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมตั้งกล้องไลฟ์เลยแล้วกัน เพราะว่ามันดึกมากแล้วผมก็เครียดมากคือทุกคนก็บีบคั้นผมตลอดเวลา ผมก็เปิดกล้องคนก็ดูเยอะนะครับประมาณ 15,000 16,000 ผมก็พูดภาษาไทยรอบนึงแล้วก็พูดภาษาอังกฤษรอบนึงถ้าผมจำไม่ผิดผมพูดคำว่า apologize อยู่3 ครั้ง นะฮะแล้วก็ apologize ประเทศด้วย คือเรื่องมันลากผมมาจนถึงจุดเนี้ย ผมก็คิดว่าผมเข้าใจแล้วผมก็ขอโทษ แล้วผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์ที่แบบมีรู้สึกเจ็บรู้สึกปวด รู้สึกท้อ
อืม ตรงนี้แหละครับที่คุณณวัฒน์รู้สึก
มันเหมือนถูกแกล้งตลอด โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แต่ตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย
ตรงนี้แหละครับที่คุณณวัฒน์เริ่มรู้สึกว่าต้องร้องโฮออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจนะครับ ปรากฏว่าในข่าวของ CNA บอกว่าในเช้าวันพฤหัสหมายถึงเมื่อวานนี้ณวัฒน์ ก็ดูเหมือนจะอ้างเองถึงข้อถกเถียงนี้เขียนบน Instagram ว่าเสรีภาพในการพูด สำคัญแต่ถ้าเสียงนั้นเป็นคำโกหกมันจะไม่เรียกว่าเสรีภาพในการพูด นี่ครับ ตามข่าวก็บอกงาน Miss Universe 2025 จะจัดวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้อ๋อมีอีกตั้ง 10 กว่าวันนะครับจากนี้ไปบรรยากาศอุณหภูมิจะเบาลงหรือไม่ยังต้องดูสถานการณ์กันอยู่ว่ามันจะ เบาลงไหม คำว่า Dumb Head ณวัฒน์บอกไม่ได้พูดณวัฒน์บอก Damage ซึ่งฟังดูคล้ายกันในสำเนียงไทยอังกฤษแต่คลิปไวรัลชัดเจน ว่าพูด Dumb Head นะนี่นักข่าว CNN ก็บอกในคลิปนั้นเนี่ย ไวรัล พูดได้ยินชัดว่า Dumb Head ซึ่ง ในข่าวนี้บอกว่าเป็นคำแก้ตัวที่อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือและอาจจะยิ่งทำให้คนโกรธเพราะเหมือนพยายาม ที่จะบิดเบือน แม้ว่ามีหลักฐานในวิดีโอก็ตามนี่ คุณณวัฒน์ก็คงจะยังยืนยันว่า พูดคำว่า Damage ไม่ใช่ Dumb Head ผลที่ตามมาก็คือภาพลักษณ์ต่อประเทศไทยก็มีไม่น้อยนะครับเพราะการประกวด Miss Universe เป็นเวทีระดับโลก ฉะนั้นสิ่งที่ณวัฒน์ทำก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์เจ้าภาพ ไทยเสียหาย ในสายตาต่างชาติหรือเปล่า และมันมีผลยังไงต่อองค์กร Miss Universe ล่ะ ราอูโรชา ประกาศจำกัดบทบาทของณวัฒน์ แสดงว่าต้องการปกป้องผู้เข้าประกวดและต้องการอ้างว่า รักษามาตรฐานสากล ดังนั้นก็เป็น เรื่อง ว่าการขอโทษของณวัฒน์ก็ดูเหมือนจะเป็น ฝรั่งเขาเรียก Damage control คือควบคุมไม่ให้เสียหายไปมากกว่านี้ เพราะว่ามีคนมองว่าอาจจะ ถูกมองว่าไม่จริงใจหรือเปล่ายังไงอาจารย์เอติดตามเรื่องนี้นะครับ ลองเล่าวิเคราะห์จากมุมมองที่อาจารย์เอได้ข้อมูลจากที่ต่างๆสิครับอาจารย์เอ
เอาละครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องร้อนๆ ที่เพิ่งสะเทือนวงการนางงามไปเลย กับดราม่าเบื้องหลังคำขอโทษที่กลายเป็นไวรัลของบอสใหญ่เวทีประกวดที่ โอ้โห กลายเป็นเรื่องใหญ่โตแค่ข้ามคืนจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนเราจะยังไม่ย้อนไปที่ต้นเรื่องนะฮะ
อืม
ขอพาไปดูที่จุดพีคของเรื่องกันก่อนเลย นั่นก็คือคำขอโทษกลางงานใหญ่ที่แทนที่จะจบเรื่อง กลับกลายเป็นว่าสร้างคำถามใหม่ขึ้นมาอีกเพียบเลย ใช่เลยครับ นี่คือคำขอโทษจากปากของคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดเลยนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักของงานนี้ด้วย คือกล่าวกลางงานเลี้ยงต้อนรับสาวงาม Miss Universe 2025 เลยท่ามกลางสื่อเยอะแยะไปหมด คนในวงการก็อยู่กันเต็ม เอ แล้วทำไมล่ะครับทำไมผู้อำนวยการประกวดถึงต้องออกมาขอโทษกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับ แค่ 24 ชั่วโมงก่อนหน้าเท่านั้นเอง มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาละครับ เรามาย้อนดูเหตุการณ์ที่เป็นต้นตอของดราม่าทั้งหมดนี้กันดีกว่า มาดูกันเลยว่าเรื่องมันบานปลายกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนไปทั่วโลกได้ยังไง โห ดูจากไทม์ไลน์เนี่ยจะเห็นเลยนะฮะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แบบต่อเนื่องกันเลย ภายในเวลาแค่ 3 วันเองนะ ตั้งแต่เริ่มมีเรื่องมีการขอโทษ
อืม
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวแปลกๆ ตามมาติดๆเลย เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากตรงนี้แหละครับ
อืม
คือคุณณวัฒน์เนี่ยเขาตำหนิคุณฟาติมาบอชที่เป็น Miss Universe Mexico บอกว่าเธอไม่ยอมโพสต์โปรโมทประเทศไทยเลย ทั้งๆที่ตกลงกันไว้แล้ว ซึ่งแน่นอนในฐานะเจ้าภาพเนี่ย
อืม
เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือประโยคที่เขาว่ากันว่าเป็นชนวนของดราม่าทั้งหมดเลยคำว่า
อืม
National Director หรือที่ในวงการเขาเรียกสั้นๆว่า ND เนี่ยก็คือผู้อำนวยการกองประกวดของแต่ละประเทศนั่นแหละครับพอมีการใช้คำที่ค่อนข้างแรงแบบนี้กับนางงามเนี่ยโอ้โห ก็เลยกลายเป็นประเด็นให้คนวิจารณ์กันหนักเลย ทีนี้ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในบ้านเราแล้วนะครับ แต่มันลุกลามไปเร็วมาก
อืม
เหมือนไฟลามทุ่งเลย ไปไกลถึงระดับโลกเลย
อืม
ผ่านโซเชียลมีเดียกับกลุ่มแฟนนางงามต่างประเทศนี่แหละ คือต้องบอกว่าจุดนี้มันสำคัญมากนะฮะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องขัดใจกันเล็กๆน้อยๆแล้ว แต่มันกลายเป็นวิกฤตเรื่องภาพลักษณ์ที่กระทบเวทีประกวดระดับโลกไปเต็มๆเลย แล้วเรื่องก็ไปถึงหูองค์กรแม่เลยครับ
อืม
นั่นก็คือ Miss Universe Organization หรือ MUO ที่เขาเรียกกัน ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในวงการนางงามแล้วล่ะฮะ งานนี้ก็เลยต้องออกมา take action แสดงท่าทีให้ชัดเจน เพื่อตอบสนองกระแสสังคม และก็ต้องรักษามาตรฐานของเวทีตัวเองไว้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ มันยังมีอีกปมที่ซ้อนอยู่ นั่นก็คือการเถียงกันเรื่องคำศัพท์แค่คำเดียว ซึ่งคำคำนี้แหละ ที่อาจจะเปลี่ยนความหมายของเรื่องทั้งหมดไปเลยก็ได้ และนี่แหละครับคือประเด็นหลักที่ฝั่งผู้อำนวยการเขาใช้แก้ต่างเลย
อืม
เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการฟังผิดไปนิดเดียว หรือตีความคลาดเคลื่อนไปเท่านั้นเอง คุณณวัฒน์ก็เลยออกมาชี้แจงนะฮะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเขาแค่จะเตือนเรื่องความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับโอกาสในการคว้ามงของนางงามเองนะ ไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกหรือว่าอะไรเป็นการส่วนตัวเลย
อืม
ซึ่งต้องเข้าใจนะครับว่าการดูถูกผู้เข้าประกวดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
มันทำลายภาพลักษณ์
อืม
และก็เจตนารมณ์ของเวทีที่เขาชูเรื่องพลังหญิงมาตลอดเลย แต่ถึงแม้ว่าจะมีการขอโทษ มีการชี้แจงอะไรออกมาแล้วเนี่ย สถานการณ์มันก็ยังตึงๆอยู่เลยนะฮะ ยังคุกรุ่นอยู่ คือบรรยากาศของความไม่ไว้ใจกัน มันยังไม่หายไปไหน แล้วยังไงต่อรู้ไหมครับ แค่วันเดียวหลังจากที่ขอโทษไปนะฮะ ก็มีข้อความนี้โผล่ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียของเขาเลย ซึ่งดูยังไงก็เหมือนจะพาดพิงถึงดราม่าร้อนๆที่เกิดขึ้นอยู่นี่แหละ มันก็เลยยิ่งทำให้คนสงสัยกันไปใหญ่ พอมีข้อความที่เป็นปริศนาแบบนี้ออกมา หลายคนก็เลยเริ่มตั้งคำถามแล้วแหละครับว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังคำขอโทษวันนั้นคืออะไรกันแน่ คือเสียใจจริง ๆ หรือแค่แสดงเพื่อคุมเกม และมันอาจจะเป็นสัญญาณบอกอะไรหรือเปล่าว่า เรื่องนี้มันยังมีอะไรลึกกว่าที่เราเห็น แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดราม่าทั้งหมดนี้ มันดันมาเกิดในช่วงเวลาที่เปราะบางมาก ก็คือก่อนการประกวดรอบตัดสินที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เอง แน่นอนว่ามันยิ่งเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีกมหาศาลเลย แล้วก็ทำให้ทุกฝีก้าวหลังจากนี้ถูกจับตามองแบบชนิดที่ว่าห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียว สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ คาใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า คำขอโทษที่เราได้เห็นกันไปเนี่ย มันออกมาจากใจจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่กลยุทธ์เพื่อเอาตัวรอดในโลกของการประกวดที่การแข่งขันมันสูง แล้วก็เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาลแห่งนี้กันแน่
นี่ครับขอบคุณครับอาจารย์เอ เราไปดูข้อมูลนี้ย้อนกลับไปดู flashcard ที่เราจัดทำเพื่อจะเช็คข้อมูลให้มันนั่น คือใครผู้อำนวยการ Miss Universe Thailand ที่ตกเป็นประเด็นถกเถียงในบทความนี้ครับ ใครเหรอ <laughs> ณวัฒน์ อิสระไกรศรีที่มีคนเรียกบอสณวัฒน์เป็นที่รู้จักกันดีในสังคม ทั่วไปของไทยโดยเฉพาะสังคมบันเทิงนี่ครับ อ่ะณวัฒน์ ตำหนิผู้เข้าประกวด Miss Universe วันที่เท่าไหร่ เราต้องระบุเจาะจงลงไปแล้วนะ 4 พฤศจิกาครับ นี่ เห็นไหม ผู้เข้าประกวดคนไหนถูกณวัฒน์ตำหนิเป็นพิเศษ ฟาติมาบอช Miss Universe จากเม็กซิโก อะไรล่ะทำไม บอสถึงตำหนิฟาติมาบอชล่ะ เพราะเธอไม่โพสต์สื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประเทศไทย แล้วณวัฒน์ ถูกกล่าวหาว่าใช้คำดูถูกไหนกับฟาติมาบอชล่ะ Dumb head Dumb head แปลว่า ไอ้โง่งี่เง่า แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่นะ คุณณวัฒน์บอกว่าผมพูดคำว่า Damage ใครคือประธานองค์กร Miss Universe ที่ออกมาประณามการกระทำของณวัฒน์ล่ะ ราอูโรชา นี่คือข้อมูลพื้นฐานองค์กร Miss Universe จำกัดบทบาทของณวัฒน์อย่างไรเหรอเพื่อตอบโต้ จำกัดการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแข่งขันในปีนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาจะตกลงเจรจาสงบศึกกันหรือเปล่านะครับ แต่นี่คือ ข่าว2 วันที่ผ่านมา และณวัฒน์กล่าวขอโทษต่อสาธารณะในงานอะไรและเมื่อไหร่ครับ พิธีต้อนรับ Miss Universe เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานี่แหละ และณวัฒน์ให้เหตุผลว่าทำไม เขาถึงทำอย่างนั้น ระหว่างขอโทษเขาบอกว่า โอ้ยเขาอยู่ใต้แรงกดดันอย่างมาก a lot of pressure นอกจากกล่าวขอโทษแล้วณวัฒน์ได้แสดงท่าทีสำนึกผิดต่อผู้ประกอบประกวดหรือเปล่า แสดงยังไง โค้งคำนับนะโค้งคำนับให้แก่ผู้เข้าประกวด และ ในการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งณวัฒน์อ้างว่าเขาพูดคำว่าอะไรแทน Dumb Head เขาไม่ได้พูด Dumb Head เขาพูดว่า Damage อันนี้แหละครับ ต้องเกาะติดติดตามเรื่องราวเหล่านี้ เพราะมันกลายเป็นประเด็นนานาชาติไปละ เราต้องรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรกับเรื่องที่ผู้คนสอบถามกันมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติด